ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาในคดีร่วมกันสังหารทนายที่เรียกร้องที่ดินทำกินในจังหวัดตรัง 3 คนนะคะ หลังจากที่พยายามยื่นหลักทรัพย์ 1 ล้านบาทเพื่อขอประกันตัว ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็มั่นใจในพยานหลักฐานว่าจะเอาผิดผู้จ้างวานและผู้ร่วมขบวนการได้ แม้จะถูกซัดทอดค่ะ ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาในคดีร่วมกันสังหารนายสมศักดิ์อ่อนชื่นจิตหรือว่าทนายเหว่าวแกนนำเรียกร้องที่ดินทำกินในสวนปาล์มน้ำมันหมดสัมปทาน เนื้อที่กว่า 600 ไร่ที่ตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง 3 คน ประกอบด้วยนายชรินทรัตน์ ครุฑธิราชนายกเทศมนตรีตำบลวังวิเศษเป็นผู้ใช้จ้างวาน นายเฉลิมวุฒินกรู้อดีตผู้ใหญ่บ้านผู้รับงานจ้างและนายสรัญยูเกื้อบุญส่งมือปืนรับจ้างอดีตทหารประจำการแต่ถูกให้ออกราชการไปยื่นต่อศาลจังหวัดตรังพิจารณาฝากขังออนไลน์เป็นผลัดแรก ครอบครัวนายชรินรัตน์ได้เตรียมหลักทรัพย์ 1 ล้านบาทเข้ายื่นต่อศาลขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะเพราะเกรงจะออกมายุ่งเกี่ยวกับคดีพยานหลักฐานโดยผลพิจารณาของศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว ทั้งนี้นายสรัญยูให้การรับสารภาพแต่ว่าไม่ยอมให้การซัดทอดใครขณะที่อีก2คนให้การภาคเศษ พลตำรวจตรีสันทัศน์วินสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังระบุว่าได้คุมตัวนายสรัญยูไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วส่วนการจ้างวานจะมาในรูปใดไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะแต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีที่ทางตำรวจจะส่งให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อศาลเพื่อเอาผิดผู้ต้องหาทั้ง3คนได้แม้ว่าผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนจะไม่ให้การซัดทอดก็ตามค่ะ